สวัสดีครับผม พบกับสันติพอเพียงอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอ น้ำ จากธรรมชาตินะครับที่ไม่ต้องไปใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำที่ดึงขึ้นมาใช้นะครับเขาเรียกว่า บ่อน้ำนะครับน้ำโยกสมัยโบราณนะครับ โยกแต่ละครั้งนะครับ ไม่นานนะครับ เราจะสังเกตดูน้ำครับอ่าขยับมาดูน้ำครับ
จับเป็นดูน้ำ
ดูน้ำตรงนี้นะครับ อ่า น้ำไม่เยอะนะครับก็สักประมาณ สามถังนะครับเดี๋ยวจะลอง โยกให้ดูนะครับไม่เกิน สองนาทีนะครับน้ำตรงเห็นนี้ก็จะ ก็จะเต็ม อ่างเลยนะครับ อ่าออกเยอะเอาจับมาที่ภาพน้ำครับ ภาพน้ำออก นะครับ อ่าให้มือกล้องนะครับมาช่วยวันนี้ จับที่ภาพน้ำออกนะครับใช้แรงไม่เยอะ นะครับ โยกสักพักหนึ่งนะครับน้ำก็จะเต็ม ปริมาตรการ ออกนะครับ พอๆกับ ไดนาโมหนึ่งนิ้วนะครับหรือนิ้วครึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ ในยามที่ พลังงานโซลาร์เซลล์ไม่ทำงานนะครับอย่างเช่น แสงแดดไม่มีนะครับเราจะประหยัดนะครับก็ใช้แรง ใช้แรงของคนนะครับช่วยด้วยนะครับ หรือ ไดนาโมนะครับ submerse ที่ใช้กับพลังงานโซลาร์เซลล์เสียหรือพังอย่างนี้นะครับ เราก็เอาน้ำตัวนี้เป็นสำรองได้นะครับ ไม่ถึงห้าสิบครั้งนะครับ น้ำจะเต็มอ่างนะครับ เต็มแล้วก็จะให้ไหลไปใช้งานในครัวนะครับ จับดูสายดูสายด้วย สายที่ไหลนะครับ
นี่ค่ะทรายที่ไหล
สายที่ไหลลงไปนะครับ ทำแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องไปหิ้วไปยก ให้เสียเวลานะครับ เต็มตรงนี้นะครับก็ไปเต็มที่อื่นได้นะครับ ทำคล้ายๆกับ น้ำประปานะครับ น้ำใสปิ้งนะครับอ่าจะเต็มแล้วครับนี่
มาดูมาดู
อ่ามาจับภาพครับไม่เกิน สองนาทีนะครับ เต็มนะครับพลังงาน ที่ ออกกำลังกายไปด้วยนะครับตอนเช้าตอนเย็นนะครับ พลังงานที่ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรนะครับ อาอาจจะสงสัยนะครับว่าข้างในมันมีอะไร นะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ ว่าเขาทำขึ้นจากอะไรนะครับข้างล่างหัวสูบนะครับ อ่าเปลี่ยนการดัดแปลง อีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อ่ะ
อ่าจับภาพมานี่ไง <laughs> ที่ทำนี้ไม่มีอะไรนะครับ ใช้ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำดื่ม ขวดละสิบบาทนะครับ ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ จะมีหัวจุก ตัดไม้ไผ่มาพอดีกับ ฝาของขวดน้ำ นะครับ แล้วก็ ตะปูตอกอ้าวถอยหลังไปนิดนึง ดูตรงตะปูนะครับ
ถอยหลังไปนิดนึงนะคะ
อ่า ตะปูนะครับ ตะปูตอกสังกะสี นะครับ ตะปูสองนิ้วครึ่งนะครับ เมื่อสวมไปแล้วก็ตอกเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ตัด ตัดหัวของขวดน้ำนะครับ แล้วแต่ถนัด นะครับ ตัดสั้นตัดยาวแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็นไม้ไผ่ธรรมดานะครับ
กัด
เดี๋ยวจะให้ดู คลิปหน้าจะให้ดูข้างล่างว่าหัวสูบเป็นยังไงนะครับ อ่า ทดสอบอีกครั้งครับ นี่ ของแท้นะครับอ่า จับมาที่คนโยกน้ำเลยเหนื่อยไหม อ่า ไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยออกกำลังกายนะครับ
<laughs>
ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส
เต็มแล้วค่ะ
นะครับ อ่า เห็นไหมครับ
สำหรับ
เราก็เห็นแล้วนะครับว่า พลังงานทดแทนมันมีอยู่ทุกที่นะครับ แม้จะเป็น submerse จากพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ผลิตน้ำ หรือพลังงานธรรมชาตินะครับ จากคน เฒ่าคนแก่โบราณนะครับทำตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ทำอย่างนี้ บางที่ก็ใช้ยางในรถแล้วก็รองเท้า นะครับรองเท้าเก่าๆนะครับ เคยใช้แต่ พัฒนามาเป็นขวดน้ำนะครับ ก็พังก็ทำใหม่ครับไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก ทีมงานสายเขียวนะครับ ฝากแฟนคลับทุกท่านนะครับ ติดตามสันติพอเพียงนะครับ อ่ากดไลค์ให้ด้วยนะครับ หรือมีอะไรจะคอมเมนต์ อ่ามีความคิดเห็นอะไรสอบถามก็ สอบถามได้เลยนะครับ ในใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้สันติพอเพียงก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม